สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะพาเพื่อนๆมาปลูก มารู้จักกับต้น เขาเรียกว่าต้นกำจัดนะคะ ทางเหนือจะเรียกว่าต้นกำจัด แถวทางบ้านไร่วังพยอมนี่ก็จะเรียกต้นกำจัดนะคะ ลูกเขาจะมีกลิ่น หอมเหมือนคล้ายๆกับผิวมะกรูดนะคะ แต่มีรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะ ก็พอดีเลยบ้านไร่วังพยอมไป ที่ตลาดนะคะ ไปส่ง พัสดุทางไปรษณีย์นะคะ เขามีมาตั้งขายที่หน้าไปรษณีย์นะคะ ก็เลยซื้อมา2ต้น แต่ไม่รอดนะคะ ต้นหนึ่ง เขาบอกว่าเพาะเม็ดยากต้องขุดหน่อมาต้องขุด เอาไหลมาจากต้นแล้วก็มาชำไว้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ต้นเขามีหนามเยอะมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ หนามเต็มเลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ลำต้นของเขาจะเป็นหนามเต็มเลยนะคะ แต่ ลูกของเขานะคะที่เราจะเอามาใช้ไว้ใส่น้ำพริกแกงนะคะ จะราคาแพงมากนะคะ ในช่วงที่ไม่มีนี้ จะราคาสูงประมาณ350 บาทนะคะ ต่อกิโลนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลย ว่าอยากได้ต้นไม้แปลกที่บ้านไร่วังพยอมไม่มีนะคะ เขาบอกว่าเป็นไม้ที่ ชอบอยู่ในที่ชื้นแฉะชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมมาปลูกกลางแจ้งเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ บ้านไร่วังพยอมซื้อมาในต้น ละ150 บาทนะคะ นี่ค่ะ ต้นเท่านี้นะคะ อีกต้นหนึ่งมาอยู่ ได้ประมาณ2 อาทิตย์ได้นะคะ ก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าโดนหลอกมาอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกลง ดินกันเลยนะคะ รู้สึกว่าต้นของเขานะคะ ดินกับต้นจะไม่ค่อยเกาะกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บนึงค่ะ เพราะมีหนามเยอะมากๆ วันนี้ก็ ไม่ได้มีมีดเล็กมากรีดนะคะ ก็ขอให้รอดขอให้รอดนะคะ ไม่รู้ว่ารากเขาออกหรือเปล่าโอ้ยดินแยะจัง จะรอดไหมเนี่ย ดูท่าทางเนาะ ไม่มีรากออกเลยเนาะ เนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ขอให้รอดขอให้รอดนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมฝนตกนะคะ ตกมาตั้งแต่ตอนกลางคืน จนถึงเช้าเลยนะคะ ตกตั้งแต่ตอนเย็นบ่ายๆนะคะ จนถึงเช้าเลย ดินก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู ในสวน ในลำธารอยู่กลาง ไร่นะคะ ยังไม่ได้พาไปนะคะ เพราะว่าฝนช่วงนี้ตกเยอะ แล้วก็ ไปช่วยเขาทำอย่างอื่นบ้างนะคะ ปลูกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกำจัดนะคะ บางคนบอกว่าต้นกำจัดกับต้นมะแขวนคือต้นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมไปค้นข้อมูลดูแล้วนะคะ ต้นกำจัดไม่ใช่ต้นมะแขวนนะคะ เพียงแต่เป็นพืชที่คล้ายคลึงกันเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ